แล้วก็จะไปนั่งกินลมชมวิวริมหาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรีครับแต่ปรากฏว่าตอนจะนั่ง
อืม
นะบริเวณร้านค้าที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยเขาบอกว่าห้ามนั่งถ้าจะนั่งเนี่ยจ่ายมาสามร้อยเพราะตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคล
อ๋อ เออ
ดังนั้นฮะก็เลยมีการถกเถียงกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นที่ส่วนบุคคลหรือว่าที่สาธารณะกันแน่ไปดูคลิปต้นเรื่องกันสักหน่อยครับ
อะไรนะไม่ใช่สาธารณะเหรอ มานั่งหน้าร้านเขา อืม เฮ้ยอ๋อนั่งตรงนู้น อะไรนั่งตรงนี้ก็นั่งไม่ได้นะ เออนั่งนี้ก็นั่งไม่ได้ บางแสนนะบางแสนนั่งได้ทั่วเลยอ่ะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์นะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งถูกเจ้าของร้านอาหารไล่ที่ไม่ให้นั่งริมหาดที่อยู่บริเวณหน้าร้าน อ้างว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล หากต้องการจะนั่งต้องเสียค่าบริการสามร้อยบาทหรือต้องสั่งอาหารจากทางร้านไม่อย่างนั้นนั่งไม่ได้และที่สำคัญนอกจากนั่งไม่ได้ต้องเอารถไปจอดที่อื่นด้วย ในคลิปนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็ตอบกลับไปว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ที่สาธารณะเหรอ ไม่เหมือนบางแสนเหรอที่นั่งตรงไหนก็ได้ เจ้าของร้านก็ไล่ให้ไปนั่งที่บางแสน คลิปนี้ครับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก ก็เอามาโพสต์เอาไว้กลายเป็นประเด็นดราม่าว่าตกลงแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะหรือว่าเป็นที่ส่วนบุคคลกันแน่
อืม
ผู้สื่อข่าวครับก็เลยลงพื้นที่ไปที่ร้านอาหารแห่งนี้อยู่ริมหาดเจ้าหลาว พบกับนางนกอายุหกสิบเจ็ดปีเจ้าของร้าน นี่พาผู้สื่อข่าวมาดูเลยจุดที่นักท่องเที่ยวถ่ายคือตรงนี้แถวแถวต้นไม้ เขาย้ำว่านี่คือที่ดินส่วนบุคคล อยู่กันมาเป็นร้อยปีแล้ว ตัวเองเนี่ยรุ่นที่สามแล้ว ปัจจุบันตัวเองทำร้านอาหารก็ทำซุ้มเอาไว้ให้ลูกค้านั่งมีที่จอดเอาไว้บริการลูกค้าและที่สำคัญมีป้ายบอกกฎระเบียบเอาไว้อย่างชัดเจนก็เขียนเอาไว้ฮะว่าลูกค้าที่นั่งซุ้มแล้วเอาอาหารเครื่องดื่มมากินเองต้องจ่ายค่าเช่าซุ้มสามร้อย
อ๋อมีป้ายด้วย
แถม มีป้ายบอกอยู่แล้วแล้วก็บอกว่าจอดรถฟรีนะ หรือถ้าเกิด ท่านไม่อยากจ่ายสามร้อยท่านก็สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มที่ร้านอันเนี้ยไม่ต้องเสียค่าเช่าซุ้ม
อ๋อก็แค่อุดหนุนร้าน
ขอแค่มาใช้บริการเขา
อ๋อ
และก็เป็นรอบด้วย ถ้าคุณนั่ง ตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายโมงเนี่ยอันนี้ได้รอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งรอบบ่ายบ่ายโมงถึงหกโมงเย็น ไม่ใช่ว่านั่งมาแต่เช้าและลากยาวถึงเย็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบ่งเป็นสองรอบ หรือไม่ก็สั่งอาหารเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งร้านเขาติดป้ายเอาไว้ชัดเจนและตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเพราะลูกค้าคนอื่นๆที่เขามาเขาก็เข้าใจกฎระเบียบเป็นอย่างดีฮะ
แล้วจะมานั่ง
จริงๆแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ยังไงอะครับเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
เออ
อ๋อส่วนบุคคลใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อคุณแม่อยู่ที่นี่มานานขนาดไหนแล้วครับ
โอ้อยู่มาสามปีเสียอายุคนกันแล้ว
อืมก็คือทำประกอบ
ฉันเป็นคนรุ่นที่สี่นี่แหละเออ
แล้วแล้วถ้าเกิดเรามานั่งเนี่ยก็คือสมมติลูกค้าเข้ามานั่งก็คือในซุ้มเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ก็น่ะเขาของมากินก็นั่งเสียไปสามร้อย
อืมก็คือเตรียมของมาเองแต่เสียค่าซุ้มสามร้อย
เออ
ก็คือจอดรถได้นั่งกินได้ตาม
เออ ในสามร้อยนั่งรถจอดรถไปเลย
ตาม อืม
เนี่ยยายนกก็บอกนั่งมา สามสี่ ชั่วอายุคนแล้วอยู่กันมาตรงนี้นะเป็นพื้นที่บรรพบุรุษ
อืม
เธอยืนยันว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นจะมาขอนั่งในพื้นที่ร้าน ไม่ใช่หาดนะ
อ๋อ ไม่ใช่ไปได้ตรงหาดนะอ่า
นั่งในร้าน
นั่งในซุ้ม
เนี่ย ที่ทำซุ้มเอาไว้เนี่ย
ซุ้มของเขา
แล้วมันเป็นซุ้มแบบโอ้โหต่อมงต่อไม้ต่อหลังคาชัดเจนไงมันเป็นที่ส่วนบุคคลแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน
อ่าอืม
เธอก็ไม่ยอมก็บอกนักท่องเที่ยวไปว่าเฮ้ยอย่างนี้ไปนั่งที่อื่น
อืม
นะสุดท้ายนะก็ไม่ได้ว่าอะไรนักท่องเที่ยวเขาก็ย้ายไป ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเพราะร้านติดป้ายประกาศชัดเจนนักท่องเที่ยวทำตามกฎกติกา และเธอย้ำนะใช่ชายทะเลชายหาดอันนี้สาธารณะ
นั้นนั่งได้
อันนี้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ไอ้ด้านใน ที่เป็นซุ้มตรงนี้มันเข้ามาสู่พื้นที่ส่วนบุคคลแล้ว
อืม
นะฮะถ้าเกิดอยากจะนั่งแบบไม่เสียเงินก็มาตรงชายหาดได้ครับ
ก็คือไปนั่งในหาดชายหาดก็เรื่องของเขา
ก็ของเขาก็ถ้าถึงเขาจะนั่งไงเขาต้องรถไปจอดอื่นนะออกจากที่เราเว้ย ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้บริการอะไรสักอย่าง
ก็คือวันนั้นเขาก็ยังจอดรถอยู่ตรงนี้แล้วเขาจน เล่น
มาแล้วก็พอบอกเขาเขาไม่ได้นั่งแล้วเขาก็ลากเขาก็เดินเขาออกไปนู่นแล้ว
ครับ รถเอาออกไปด้วยไหมครับวันนั้น
อ๋อเขาออกไปด้วยกันแน่เขาไม่เอาแล้วเอาเราก็บอกเขาแค่นี้เราก็นึกเขาไม่เอาแล้วก็แล้วกันแค่จบ
อ่า
ขณะเดียวกันฮะผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับนักท่องเที่ยวที่เขามาเห็นว่ามาจากกรุงเทพนะฮะ
ครับ
เขาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมานั่งกินอาหารที่ร้านนะครับก็นำอาหารมากินเองด้วยแล้วก็สั่งเพิ่มเติมจากทางร้านด้วย ทางร้านก็คิดค่าบริการซุ้มละสามร้อย นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาก็บอกว่าก็ปกตินะไม่ได้แพงเกินไปหรอก และไอ้ดราม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเธอเข้าใจผู้ประกอบการเพราะเปิดร้านแบบนี้มันก็มีค่าใช้จ่ายสามร้อยก็ไม่ได้แพงเกินไป
อันนี้คือใช้บริการซุ้มสามร้อย
ค่ะ
และอาหารนะครับ
อาหารก็มีซื้อบ้างแล้วก็เตรียมมาเองอันนี้แหละค่ะ
เอามาเองมาก
อืมก็ก็โอเคไม่มีปัญหา
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ก็ไม่ได้สูงเกินไปใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ก็ก็ไม่นะคะ
ก็ธรรมดาก็ไม่ถึงกับอาจจะบางบางบางที่เนาะเราไปเอ่ยบางที่เขาก็ชาร์จแพงเกิน
อืมแต่อันนี้โอเคอยู่
คือดูเนี้ยก็น่าจะเคลียร์แล้วแหละแต่เราจะเอาเคลียร์ให้ถึงขั้นสุดฮะ
อืม
ไปคุยกับรองนายกอบตคลองขุดที่ท่าใหม่จันทบุรีนายชำนาญชุมสิริว่าตกลง confirm ให้เราได้ใช่ไหมว่านี่คือที่
ที่เป็นประเด็นดราม่าอยู่ในตอนนี้ครับเรามีทำแบบพื้นที่สาธารณะให้ประชาชนได้ลงเล่นยังไงบ้าง
ส่วนบุคคลจริงๆ ทางรองนายกอบตก็ยืนยันนะครับว่า ในส่วนของชายหาด
ประชาชนลงเล่นมันจะมีทางสาธารณะอยู่สี่ทางเช่น
ตรงนั้นเป็นที่สาธารณะ อยู่ในการดูแลของกรมเจ้าท่า
มันจะมีป้ายบอกกับทางสาธารณะออกลงทะเลได้
ระยะทางเจ็ดกิโลเมตร มีการทำทางลงหาดสาธารณะสี่จุด
ตรงนั้นชายหาดไปลงเล่นได้ฟุตซอล
แต่ย้ำว่ามันไม่มีที่จอดรถ
ในโซนของโรง
อื
ถ้าเกิดคุณอยากจะมาใช้
ม
ส่วน
บริการหาด
ไอ้ที่กิโลนั้นมันมีหลายแห่ง
นะอันเนี้ย ต้องไปใช้บริการที่จอดรถของเอกชน
ก็เลยต้องเข้าไปในที่ของเขา
เอกชนเยอะ
แต่จะที่ใครอันนี้ก็แล้วแต่ว่าตรงนั้นมันร้านใครที่ใคร
อ่า ครับ
ส่วนพื้นที่ไอ้ด้านบนที่มันเลยหาดขึ้นมาอันนี้เอกชนหมดเลยครับบางส่วนเขามีโฉนดบางส่วนเป็นที่ดินราชพัสดุก็จริงแต่เขาเช่าที่ราชพัสดุอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเช่ามาตั้งแต่บรรพบุรุษดังนั้นกฎหมายแบ่งแนวเขตชัดเจนส่วนที่เป็นพื้นที่เอกชนเจ้าของสามารถเรียกเก็บค่าเช่าเรียกเก็บค่าบริการได้
อ่า
ดังนั้นถ้าตามนี้เจ้าของร้านถูกต้องฮะ
อ่าก็ให้ความเป็นธรรมกับทางเจ้าของร้านด้วย
ใช่บางทีมองว่าเฮ้ยเก็บตังค์ไม่เคี่ยวจัง
อ่า
บางทีต้องดูก็ที่เขาอ่ะ
เพราะที่เขาเนี่ยเขาก็สร้างมาเองหมดทั้งเพิงทั้งอะไรที่จอดรถก็เป็นที่ของเขา
อ่า ถูกต้อง แล้วบางทีมาเที่ยวสามร้อยผมว่าก็ไม่แพงนะ
อ่า
หรือไม่อยากจ่ายเปล่าก็ใช้บริการร้านเขา
ครับ ใช่อ่ะก็จะได้เคลียร์กัน
ครับ
ก่อนจะดราม่าไปมากกว่านี้นะฮะทีนี้อีกหนึ่งประเด็นโอ้โหอันนี้เดือด